สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยนะครับมาถึงแล้วนะครับกับเหรียญสรงน้ำปันบารมีนะครับหลวงปู่ปันนะหลวงปู่ปันสัมปันนธัมโมนะครับ พุทธสถานเทพนิมิตสมปรารถนานะครับ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังผู้เรืองเวทวิทยาคมแห่งจังหวัดมหาสารคามนะรุ่นนี้นะครับมีน้อยนะลูกค้านะกล่องเล็กนิดเดียวนะฮะมีแค่ยี่สิบห้ารุ่นนะฮะยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยนะนี่คือรายการแจกศูนย์จองนะเหรียญแจกศูนย์จองเนี่ยสามเหรียญยังไม่มีเจ้าของนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับเหรียญแจกศูนย์จองนี้เรามาดูกันว่าเป็นเหรียญอะไรนะฮะ แจกศูนย์จองสามเหรียญโอ้โหเป็นทองแดงรมดำนะครับ เป็นทองแดงรมดำน่าจะเป็นหน้ากากทองฝาบาทนะครับ อันนี้เลข เลขเจ็ดสี่นะครับนี่เลขเจ็ดสี่นะฮะ นี่เลขเจ็ดสี่นะครับนี่ ครับเลขเจ็ดสี่ฮะสวยๆเลยทองแดงรมดำนะฮะ หน้ากากทองฝาบาทนะครับ สวยๆนะครับนี่พระสวยมากนะลูกค้านี่เห็นไหม สวยจริงครับ ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเนาะเดี๋ยวผมแบ่งให้ นะครับอ่ะมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็แบ่งไว้เหรียญละสามร้อยครับอ่าไปเอาไปสามร้อยเหรียญละสามร้อยบาทพอนะครับ แบ่งกันไปนะครับอันนี้เป็นเหรียญแจกศูนย์จองนะครับ ทองแดงรมดำนะครับ เลขสามสี่หกครับนี่ เลขสามสี่หก สวยๆหน้าคมๆของดีเอาไปเหรียญละสามร้อยใครอยากได้ นะครับเป็นเหรียญแจกครับเหรียญแจกไม่ใช่ได้ง่ายนะครับ เหรียญแจกศูนย์จองนี่มีอยู่ประมาณสิบเหรียญเนี่ยแหละสร้างประมาณสิบเหรียญนะครับ สร้างสิบเหรียญนะลูกค้านี่นะฮะ เปิดให้เหรียญละสามร้อยท่านก็ให้เร็วให้ไวเลยนะครับ ผมแบ่งได้สองเหรียญนะผมจะเก็บไว้เหรียญหนึ่งนะครับ ครับอันนี้เลข number สี่หกแปดนะนี่สี่หกแปดนะครับ สร้างแค่สิบเหรียญนะครับนี่เหรียญแจกชุดจองนะมีสิบเหรียญนะครับนี่ ไม่ใช่มีเยอะนะครับสร้างแค่สิบเหรียญในโลกนะท่านคิดดู นะผมแบ่งให้เหรียญละสามร้อยนะแบ่งได้แค่สองเหรียญพออีกเหรียญหนึ่งผมจะเก็บอันนี้คือรายการลุ้นอ่าเดี๋ยวขออนุญาต ตัดแกะซีลให้ดูเลยนะครับรายการลุ้นนะครับ รายการลุ้นรุ่นนี้สร้างน้อยมากนะสร้าง สี่พันสองร้อย เหรียญนะครับในโลกเท่านั้นนะ สี่พันสองร้อย เหรียญนะครับ สร้างน้อยนะสร้างโดยคุณเบิร์ตนะคุณเบิร์ตปันบารมีนะ เบิร์ตปันบารมีนะครับนี่คือกล่องนะกล่องเล็กนิดเดียวนะครับ แค่ ยี่สิบห้าลุ้นนะครับ ยอดจองเต็มเร็วมากนะฮะ รุ่นนี้นะครับอ่ะเปิดยังไงเอ่ย อ่ะเปิดด้านนี้นะครับ อ่านี่คือ ใบรายการนะครับ ใบรายการนะครับเขาจะบอกเนื้อมาอย่างนี้เลยลูกค้านี่ นะครับใบรายการนะครับนี่ ดูเนื้อตามนี้เลยนะครับนี่เนื้อมีตามนี้เลย การันตีเนื้อเงินในลังให้ กี่เหรียญการันตีให้เหรียญหนึ่งนะครับ เนื้อเงินอันนี้คือ เขาใส่ถุงมาอย่างนี้นะครับ ใส่ถุงมาอย่างนี้ อุ้ยส่วนเนื้อส่วนรายการแถมยกลังเนี่ย อ่ะนี่อันนี้คือรายการแถมยกลัง มั้งนะครับเป็นยี่หกยี่เจ็ดรายการที่ยี่หกยี่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมนับดูก่อนนะ สองสี่ หก แปดสิบสิบสอง สี่สิบหกสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอ่ะยี่สิบห้าลุ้นนะครับ ยี่สิบห้าลุ้นอยู่ตรงนี้นะครับนะ อันนี้คือน่าจะเป็น รายการอ่าเขาเรียกอะไร รายการแถมยกลังนะครับ รายการยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอันนี้คือยี่สิบห้าลุ้นนะครับเนื้อเงินหนึ่งเหรียญเขาคละไว้ในนี้ นี่คือรายการนี้เป็น black rhodium ครับ black rhodium นะฮะรายการที่ยี่สิบหกนะฮะนี่คือ รายการแถมยกลังนะครับเป็น black rhodium นะครับ เลข number หกสิบนะลูกค้าเห็นไหม black rhodium นะ black rhodium ลายทองนะครับสวย นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับใครอยากได้ก็ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเนาะนะฮะ ก็แบ่งปันกันไป ราคาเบาๆนี่คือรายการแถมยกลังนะครับ อ่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวแกะให้ดูอีก อันนี้ก็เป็นโอ้นี่สวยอันนี้เป็นอาปาก้านะครับเป็นอาปาก้าตัว masterpiece นะครับนี่ อาปาก้าลงยาลายไฟนะครับนี่เหรียญนี้นะครับ อาปาก้าลงยาลายไฟนะครับเลขสองหกนี่ ด้านหลังก็ลงยาดำแดงนะครับเลขสองหกนะครับนี่ อู้สวยงามนะลูกค้านี่ สวยงามมากนะครับนี่ เหรียญสวยมากนะครับอ่ะโอเคใครอยากได้ก็เดี๋ยวติดต่อมาคุยกันนะครับผมจะ เดี๋ยวแบ่งให้ราคาเบาๆนะครับ โอเคนะครับยี่สิบห้ารุ่นอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำการค้าเลย นะครับนี่มีแค่นี้แหละลูกค้าครับ ยี่สิบห้ารุ่น ยังไม่ผมไม่เคยขายพระที่แบบว่า มีน้อยอย่างนี้มาก่อนนะนี่มันหลงเหลงไงไม่รู้เนี่ยอ่ะยี่สิบห้ารุ่นเนี่ยมีเท่านี้ลูกค้าเอาไปรุ่นกันเอาเนาะนะครับนี่ยี่สิบห้าเบอร์นะครับ มีเจ้าของหมดแล้วนะไม่ต้องถามถึงรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวส่งให้วันนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคเนาะเท่านี้พอนะไม่มีใครรู้แล้วแหละว่า องค์ไหนเป็นเนื้อไหนอะไรยังไงนะครับนี่คือรายการลุ้นนะครับเหรียญสรงน้ำปันบารมีสร้างน้อยมากๆนะครับนะหนึ่งลังมีแค่ยี่สิบห้าเหรียญหรือยี่สิบห้าลุ้นนะครับทั้งหมดจัดสร้างเพียง สี่พันสองร้อย เหรียญโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปแปะนะฮะเลข number สักครู่เดียวครับ อ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญแถมนะฮะเหรียญ แจกศูนย์จองกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูกันแบบชัดๆนะครับเหรียญแจกศูนย์จองเนาะ สามเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดให้ชมก่อนนะครับ ทองแดงรมดำนะฮะทั้งสามเหรียญเลยนะครับ แจกศูนย์จองนะครับนี่ นี่เลยครับแจกศูนย์จองนะครับ สวยๆเลยลูกค้าเห็นไหมฮะ หน้าหลวงปู่ปันสวยๆคมๆครับทองแดงรมดำครับ เลขสามสี่ศูนย์นะด้านหลังเป็น เขาเรียกว่าพระปิตามหาอุดนะครับนี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูหน้าพระกันสักนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวดูหน้าพระกันสักนิดหนึ่งฮะ นี่เลยลูกค้า สวยไหมครับ ชัดเจนครับใบหน้าคมสวยมากฮะ ใบหน้าสวยฮะนี่ โหลูกค้า เหรียญแบบนี้ท่านจะไม่ได้จากไหนฮะ เก็บไม่ได้ให้มันรู้ไปครับ หน้าสวยอย่างเงี้ย คมสวยฮะเป็นเสมาหัวตัดด้วยครับนี่ สรงน้ำปันบารมีครับ แล้วหน้าหลวงปู่นี่สวยมากเลย เหรียญมีชีวิตครับนี่ คมชัดยันลูกกระเดือกกันเลยครับเห็นไหม เนี่ยสวยมาก คมยันลูกกระเดือกครับ สวยจริงๆครับนี่ คงขอบเสมา โอเคดูด้านหลังกันหน่อยฮะ <coughs> ด้านหลังพระปิดตามหาอุดครับ สวยงาม ชัดเจนตัวหนังสือคมชัด ตอกเลขลึกๆเลย สามสี่ศูนย์นะครับ สวยงามครับนี่ หลวงปู่ปั้นนี่ตอกโค้ดด้านบนเห็นไหม นี่ ตอกโค้ดด้านบนเห็นไหมครับนี่ เป็นโค้ดยันนะฮะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหลวงปู่ปัน สัมปันนธัมโมนะครับนี่ สวยมากๆนะครับนี่ ดูด้านหน้าอีกหน่อยฮะ โอ้โหเหรียญแบบ สวยครับไม่มีที่ติเลยครับนี่ สวยมากๆครับ นะฮะลูกค้าเห็นไหม อ่ะดูเหรียญอื่นกันจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกค้านะ จมูกสวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะฮะบอกได้เลยนะฮะ จมูกสวยมากนะครับรุ่นนี้นะครับ เขาทำได้ดีนะฮะ ตำนานเหรียญหลอมไม่ละลายนะครับ หลวงปู่ปันสัมปันนธัมโมนะ เหรียญหลอมไม่ละลายนะครับ มาดูเหรียญตัดไป อันนี้อีกเหรียญหนึ่งนะฮะ อีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ เป็นทองแดงเหมือนกันนะเป็นทองแดงรมดำหน้ากากน่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์เหมือนกันนะครับนี่ นะลูกค้าทองแดงรมดำ หน้ากากทองทิพย์เหมือนกันนะครับนี่ อ่ะกล้องไม่โฟกัสนี่นะฮะ ทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์เหมือนกันครับนี่ อันนี้เลขเจ็ดสี่ครับ เลขเจ็ดสี่นะนี่ สวยๆนะครับเดี๋ยวให้ดูใบหน้าสักนิดหนึ่งฮะ ดูใบหน้าสักนิดหนึ่ง ใบหน้าหลวงปู่ฮะ นี่ฮะโอ้โห จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลูกค้าเห็นไหม จมูกสวยฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ งานหน้ากากนี่ถ้า ถ้าเออ เก็บรักษาไม่ดีเนี่ยนะฮะแพ็คไม่ดีเนี่ยจมูกมันจะบี้นะครับนี่ อันนี้จะจมูกสวยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โด่งๆสวยๆเลยไหม จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่ สวยใบหน้าสวยคม นะครับโอเคนะครับดูกัน นิดๆหน่อยพอนะฮะพอหอมปากหอมคอนะครับก็จะเก็บไว้ก่อนเนาะใครสนใจนะเหรียญไหนก็ เดี๋ยวติดต่อเข้ามา พูดคุยกันนะครับอีกเหรียญหนึ่งสุดท้ายนะครับนะฮะ สุดท้ายก็นี่ฮะ เป็นทองแดงผิวทองแดงรมดำอีกเช่นกันนะ ดูในซีนยังสวยเลย อันนี้เลขสี่หกแปดเนาะใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามาคุยกันนะครับส่วนรายการลุ้นรายการลุ้นที่เห็นอยู่นี้ยี่สิบห้าลุ้นนะฮะมีลูกค้า จองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะนี่คือรายการลุ้นนะผมได้ทำการ แปะหมายเลข number เรียบร้อยนะครับยี่สิบห้าลุ้นสุดท้ายนะครับนะ มีลูกค้าจองไปหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับนะตูมตามกับ channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับเหรียญสรงน้ำปันบารมี หลวงปู่ปันสัมปันนธัมโมนะพุทธสถานเทพนิมิตสมปรารถนาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ